นี่นี่นี่ นี่นะครับ แมงดานะครับ นี่ครับทุกคนเนี่ย นี่เห็นไหมเนี่ยนี่ทุกคนดู นี่อ่ะเต็มเปี้ย
แมงดาหรือแมงมี่
นี่อันนี้เป็นปลาช่อนนะทุกคนเนี่ยอันนี้เป็นปลานิลดูทุกคน
แมงฟอง
ตัวใหญ่อยู่ อันนี้จะเป็นแมงดานะทุกคนเดี๋ยวตอนจบจะถ่ายให้ดู สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยฮะ อันนี้
อะไร
มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ในแก๊งแครอท <laughs> ทุกคนครับวันนี้นะครับ เราจะมาหาแมงดานะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งรูปให้นะครับ นี่ เห็นไหมครับ แมงดา
ไม่เห็น
<laughs> แมงดานะครับ เป็นแมงตัวประมาณ3 นิ้วนะครับ3 นิ้วได้ และตัวมันก็จะแบบสามารถกัดได้ พิษมันแบบไม่มีพิษนะครับ แต่เวลากัดแล้วมันจะเจ็บเหมือนแมงป่องตอดนะครับ หรือ <laughs> ว่าแมงป่องกัดนั่นเองนะครับ ทุกคนนี่นะครับ ดูตรงนู้นนะครับนู่นเขาจะเผาป่าอ้อยนะครับ
ผม
ทุกคนแต่ไม่ใช่แถวบ้านผมนะครับ อันนี้นะครับจะได้ยินเสียงพวก เสียงอะไร
อ่านเสียงนก
ฮะ เสียงจิ้งหรีด
จิ้งหรีด
เสียงนกฟังเงียบ2 นาที นี่แหละเสียงนกไปทุกคนเราจะไปหากันนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้เยอะมากน้อยสักแค่ไหนนะครับ แต่คลิปนี้ก็จะ ทำเต็มที่เพื่อทุกคนนะครับ ไปดูกัน
หลังจากเปิดฉากแรกได้ไม่นาน เราพบกับสัญญาณอันดีจากลูกทีมของผมคนหนึ่ง ซึ่งผมได้วิ่งไปกับตากล้องอยู่สองคน วิ่งไปข้างหน้าด้วยความเร็ว เพราะอยากเห็นอะไรที่คนข้างหน้าทำได้ ผมจึงวิ่งไปด้วยความเร็วรี่ ไม่สนใจใยดีอะไรเลย ผมจึงอยากเดินเข้าไปดูไกลๆ แล้วพบว่า
เราต้องถ่ายดีกว่าปะ ไปทุกคนเราหากันต่อนะมาตามมา โอเคครับทุกคนตอนนี้เราได้แล้วหนึ่งตัวดู เนี่ย นี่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 นะครับ แมงดานะครับเนี่ยเห็นไหมนี่แหละครับทุกคนตัวแรกของเราหมานๆนะครับ นี่ไง เราจะเก็บไว้ในถุงนะครับเดี๋ยวมันจะหลุดอ่ะเนี่ย จริงนะครับ ผมไม่กล้าจับนะครับ ทุกคน
มันจะกัดจับหัว
อย่าแทงหัวแม่
พวกเราเป็นการเจ็บของ
นี่ครับทุกคนเดี๋ยวเราหากันต่อนะครับ จะเอาไปเยอะๆเลย แมงแบบนี้นะแมงพวกนี้นะครับ มันแบบแพงมากเลยแพงมากครับทุกคนแบบ3 ตัว 20นะครับ ทุกคนก็ตกไปตัวละ กี่บาทวะ
6 บาทจุด2 สตางค์
ใช่ มันแพงนะครับ ทุกคนตัวแบบเล็กๆน้อยๆเพราะมันหายากนะครับ ทุกคน เราเห็นแบบเราต้องใช้มือจับเลยหรือไม่ก็ใช้อันนี้นะครับสุ่มเข้าไปเลยเราไปหากันต่อนะครับ ทุกคนว่าจะมีหรือเปล่านะทุกคนไป
ก็ได้แล้วมาฮะนะทุกคนตัวหนึ่ง
ไหนตัวใหญ่ไหม
โอ้ใหญ่นะ
ดูส้มดูเลยครับทุกคนนี่ เป็นไง นี่ครับ2ตัวแล้วทุกคน นี่นะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝาก like & share Subscribe ด้วยดูผมเปียกหมดละ
มึงปักไว้ดิแม่
ผมยังหมดละ
เสื้อผ้าแบบโคตรเท่เลย วันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียน มามองหากันต่อนะครับทุกคน
พี่ไปลูกไปลูก
ครับทุกคนได้อีกแล้วตัวหนึ่งไหนเนี่ย ลงไปดีกว่าวะ
นี่ไง
นี่ไงทุกคนนี่ ดูนี่
นี่
เป็นไง เอาใส่ ตอนนี้ก็3ตัวแล้วนะทุกคนแล้วผมจะลงต่อนะ
จะตอน
นี่ แล้วผมจะเดินลงไปหานะครับทุกคนครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็ได้4ตัวแล้วนะแต่ผมจะเดินหาต่อไปเรื่อยผมยังหาไม่เจอสักตัวเลย มีแต่เซียนของเรานะครับทุกคนหาเจอ4ตัวแล้ว เป็นไงหาตอนค่ำมันก็จะหาง่ายๆหน่อยนะ
ไงเหี้ยเลย แม่ก็คอกูเต็มเลย
โอ้ยเหี้ย หัวแบบกนหัวมันแม่งหนาตบชิบหาย เหี้ย
มึงใส่ละตัว
จับว่ามึง
มองเห็นไฟ
ทุกคนตอนนี้ผมเห็นแล้วนะครับแพลถือด้วยลงมาลงมา เงียบเงียบเงียบ นี่ครับทุกคนเห็นไหมเดี๋ยว เงียบเงียบ นี่ เดี๋ยวซูมไปดู นี่ครับทุกคนเนี่ย นี่เห็นไหมเนี่ยส่องลงมา ถือ
ที่เห็นจริงมันดีกว่า
นี่ เรียบร้อย นี่ครับทุกคนดู นี่ไง เดี๋ยวเพิ่งมีกัดจะไม่เนี่ยไม่
กว่ากูจะไม่ลงน้ำแล้วนะ
นี่ครับทุกคนเราได้ประมาณได้เยอะพอสมควรนะครับทุกคน
เฮ้ย
วันนี้เราได้ประมาณเกือบ20 ตัวละ
ปิดไฟปิดไฟ
เราได้เกือบ20ตัวแล้วทุกคน
ก็แล้วอ่ะ
เนี่ยแล้วเราจะไปหากันต่อนะทุกคนดูบรรยากาศก็มืดเลย ส่วนมากจะไม่ได้พูดนะครับเพราะว่าต้องตั้งใจหา นี่ ได้อีกแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเราจะถ่ายเป็นบรรยากาศให้ดูแล้วก็จะ มาสรุปตอนสุดท้ายกันทุกคนไป นี่ครับทุกคน นี่เราจะพาผมจะเดินหาต่อนะ
ฮะ
ตอนนี้มันก็ไม่ดึกเท่าไหร่
แกงปลาโตครับก่อน
ก็ได้ถ้าเกิดไปขายก็ได้เยอะพอสมควรนะ
ดูนะแม่โคตรเยอะเลย
ได้หลายบาทด้วย เดี๋ยวผมจะมองหาต่อ มันก็เหมือนปลาแหละทุกคนแบบมันจะอยู่ เหมือนมันนอนนะทุกคนแต่มันจะมองไม่เห็นเรานะ
เอ็งเดินไปใช่ไหมเอ็งเดินยำๆแล้วมันก็ขึ้น
เออ เหมือนแมงคีซอนนะ
หยุดยัง
นี่แหละครับทุกคนวิถีชีวิตการหานะ
ของเด็กบ้านนอก
ชอบคลิปนี้นะครับฝาก like share Subscribe ด้วย
แล้วเทีย
กดให้ถึง 1,000 ผู้ติดตามเร็วๆนะ
เออ
ไป
ใช่
ไปกันเลย
นี่
เดี๋ยวก็ถ่ายดู ได้ไหม
สองตัวละ
ขึ้นมามา
ที่กันสองตัว
ทุกคนดูผมก็ได้เหมือนกันนะดู เขียดนะ
เอ้ย
<laughs> เขียดอะไรเขียดกระจิกใช่ไหม ดูนี่ เขียวๆเหมือนเขียดตะปาดเลย
เอาหาย
ไปแล้วหาต่อทุกคน
ไปหามีแรงนี่หัวควายแล้วค่ะก็มาวิ่งหนี
มันพังงกคอคือมันหาคู่
มึงก็คออยู่
แต่ถ้าเราพัง
มากเลย
ฮ่าฮ่า
ไปหาสิ่งเลย
ไปแล้วไอ้เหี้ยไม่น่าเลย
เหี้ยอะไรตอนนี้วะ
เราก็มาใหม่
อะไรตอน
นี่ทุกคนเราจะเดินหาไปเรื่อยๆนะแม็กดูโชว์ดิขึ้นมา
ตัว
เอามึงไปเฉยไปเฉยไปเฉย นี่ทุกคนดู นี่อ่ะเต็มเปี้ย
แมงดาหรือแมงมี่
ไปหากันต่อทุกคนโอเคครับทุกคนดูผมลง อันนี้นะครับเป็นปลานิลที่ผมแทงได้นะทุกคนดูนี่
นี่เป็นปลานิลที่ผมจับได้
ดูอันนี้ฝ่ามือผมนะฝ่ามือนะเดี๋ยว โอ้โหเท่ากันเลยเห็นไหม
นี่คือปลานิลที่ผมจับได้
นี่อันนี้ปลานิลอันนี้ใช้แบบอันนี้ซ้อนเอา
นี่ปลาช่อนนะครับเนี่ย
แล้วนี่แบบ อันนี้แทงเอาแต่อันนี้เป็นปลาช่อนมาดูเดินมาดูใกล้ๆนี่อันนี้เป็นปลาช่อนนะทุกคนเนี่ย
แหนสองละ
ปลาช่อนแล้วก็หอยเชอรี่ คือแบบเราแบบ
ไอ้แม็กมึงสองดีๆดู
ปลาช่อนนี่เราสุ่มได้นะ อันนี้เป็นปลานิลดิทุกคน
หลอกแหลกหลอกแหลกอยู่
ตัวใหญ่อยู่อันนี้จะเป็นแมงดานะทุกคนเดี๋ยวตอนจบจะถ่ายให้ดู เนี่ยเยอะจัดเลย
หลายโตอยู่นะ
หลายอยู่หลายอย่างหลายมากอะเฮีย ก็ไม่คิดว่าจะได้เยอะคันเนียนัดนี้ จริงๆนะผมจะให้ไอเนียนะ เอาแบบ เอาอันที่จับได้เรามาให้ดู
อันนี้พูดจริงๆเลย
ใช่ ผมนึกว่ามันจะไม่ได้เยอะขนาดนี้นะจะได้ประมาณ3 ตัวตัวเก่า
กูมาซองมาอยู่นี่เนี่ยหลอกตำรวจกู
มึงมาฟังไปดิ
นี่แหละทุกคน เยอะจัด
ขนาดบอก
นี่ปลานิลของเรา แบบยังแบบ ดูอะ ทุกคนตอนนี้เรามาถึงบ้านแล้วนะ ดู
อย่างเยอะอย่างเยอะ
เนี่ย คือแบบ20ตัวครับเพื่อนๆนี่ปลานิล
ดูหอย
อันนี้ นี่แมงดา
ไอเอฟไอเอฟ
<laughs> จะใส่นี่ เป็นไงดู
อืม
คลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้เลยครับสำหรับใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับฝากกด like แชร์ Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับ คลิปนี้ สวัสดีครับ